นี้หน่อย โอเค Xin chào เวียดนาม โอ้ย Xin chào เวียดนาม I don't know if Brazil fans can watch my live because I just know that application in the country, they like delete the data or something. Yeah, sending a lot of love to Brazil because Brazil fans, they help us trend and also like a lot of announcement that for interfans to know from them. How are you today? I'm okay, I'm good. It's just that a day after we do the series, right? I have work another day, isn't it? Can't remember. No. Work first and then series another day. Oops, เห็นท้อง Work first, series another day, and I finish about like I get to sleep at 7 in the morning because I have to wash my hair, I have to shower because it's in like a lot of dust and stuff. So I get to sleep like 7 in the morning, and the next day I woke up about nearly 4 in the afternoon, like 4 or 5, about that. And I was like, oh God, no, I have to get some rest. Then I woke up, and last night I slept about 2, 3, and I woke up about 2 in the afternoon, and I have to wake up because my body is like, you have to wake up and use your life. You can't sleep. So I'm gonna try again tonight to sleep early and wake up in the morning if I can. กินข้าวหรือยัง กินแล้วทามีหนูอยากได้ food support เยอะๆ เพราะว่าหนูผอมลงเยอะมากเลยอะทำไมนะไม่โอเคเลย แปลไทยเหรอ ก็คือวันนั้นไปถ่ายงาน Maybelline ใช่ไหม อีกวันหนึ่งไปถ่ายซีรีส์เลิกเช้า กว่าจะถึงห้อง กว่าจะถึงบ้านอาบน้ำ ก็ประมาณ7 โมง แล้วก็ตื่นประมาณเกือบ5 โมงเย็น ก็เลยแบบ <gasps> ไม่ได้การแล้ว ก็เลยเมื่อคืนก็เลยรีบนอน พอรีบนอนเสร็จวันนี้ก็ตื่นประมาณแบบเกือบบ่าย 3นี่ก็เลยแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้ชีวิตต้องใช้ชีวิตทั้งที่มันอยากนอนต่อมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะ Hola. No, no, don't invite me to live. I'm not gonna live with anyone. อันนี้คือสินค้าที่ใส่อยู่นะคะ TikTok ถ้าสมมติว่าคุณจะทำการจับผิดใดๆฉันนะคะ อ๋อ แล้วก็ไลฟ์ของ TikTok นะคะทุกคน ไปได้นะ ไปหากันได้นะ พะโล้เป็นอะไรที่หาตัวยากมาก เพราะขนาดอยู่บ้านเดียวกันก็หาตัวนานๆทีจะเจอ Excuse me. Excuse me. Excuse me. ส่วนเต้าหู้ก็มอมมากเลย เดี๋ยวเอาไปอาบน้ำพรุ่งนี้ให้เลขาพาไปอาบน้ำ สวัสดีค่ะ วันที่ 3 มาเจอกันได้นะคะทุกคนค่ะ อุ้ยมีคนตอนที่รูปนี้ออกไปใช่ไหม อุ้ยทุกคน ทุกคน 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 อันนี้มันเหลือห้าตัว อันที่หนูปักหมุดอยู่มันเหลือห้าตัว อันที่หนูปักหมุดอยู่มันเหลือห้าตัว ใครจะทำการซื้อ เมื่อคืนเลขาเมาหรือเปล่า ไม่รู้สิ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ชีวิตเขาให้เขาทำไปเถอะ เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับชีวิตใครอยู่แล้ว ทุกคน อันนี้มันเหลือห้าตัวที่หนูปักหมุดอะ ใครจะเป็นคนทำให้มันหมดนะ แต่จริงๆเราจะมีไลฟ์อธิพาด้วยนะ แล้วก็กับสแน็ค อันเนี้ยก็อย่าลืมบริหารเงินกันไว้ดีๆทุกคน วันนี้หนูแค่จะมาทดลองดูเฉยๆว่า TikTok มีปัญหาอะไรกับหนูหรือเปล่า ทำไมคอมมิชชั่นมันถึงไม่เข้า Inter fans, how are you? อ๋อ What month is this? June, August, September, right? Happy September. I hope it's a good month for you guys. สวัสดีสุขสันต์เดือนกันยายนนะคะ ขอให้เป็นเดือนที่ดีของทุกคน Inter fan, you guys can send me gifts นะ because in the like past few months, I don't know if it's month, week or day, I checked in my balance about the gift. It doesn't show up. So I was like, where did it go? Like literally, literally, literally. <laughs> If the world was ending, I wanna be next to you. ยามเมื่อฝนเทลงมา เดาว่าฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสองนิรันดรหากจะลายหากจะลายจำไม่ได้ อยากเล่นละครแนวไหน แนวดิบเถื่อน งงปะ แนวแบบ ไม่สบายอ่ะ ไม่ใช่ไม่สบาย เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้สิ เออบอกเชอรันนี่ก็หนักและหนักจนแบบไม่สนุกเลย ถ้าแนวพี่ชาวีหนูว่าหนูชาวีหนูว่าหนูอุ้ยทุกคนต้องช่วยอุดหนุนอธิพานะ เพราะว่ารู้ปะเป็นแบรนด์ที่แบบใจถึงมาก พาเราขึ้นทั้งบิลบอร์ดทั่วสยามไปหมดเลย แล้วก็สปอนเซอร์ให้กับแกรนด์อีก 30 ล้านคือแบบ ขอเงินหน่อยได้ไหมเฮ้ยนี่มันเหลือ5อันนะไม่มีคนซื้อจริงดิโอ้โถเอ้ย อันนี้ก็เหลือ5นะ เฮ้ยอิวอิวใช่พี่เฟิร์นแบรนด์น่ารักมากทุกคนเนี่ยหนูพยายามปักอันที่แบบว่าน่าทุกคนน่าจะขายดีแบบน่าจะชอบกัน ทุกคนนี่มันเหลือ5ตัว ทุกคนช่วยหน่อยได้ไหมกางเกงก็เหลือ5ตัวนะ อุ้ยมันเหลือ5ตัวหมดเลยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยมันเหลือ5ตัวหมดเลยอะเราไม่ค่อยมัดผมเท่าไหร่ อันนี้ไปตัดผมมาให้มันสั้นกว่าเดิม แล้วคราวนี้มันก็มัดเป็นกระจุกหางหมา น้องดูบอลไหม วันนี้ปะวันนี้ปะวันนี้ปะ4 ทุ่มปะวันนี้วันแดงเดือดนี่ใช่ปะบอลวันไหนคะ วันนี้ใช่ไหมคะ เฮ้ยตื่นเต้นอะลืมไปเลยนะว่าวันที่2วันพรุ่งนี้ เอางี้ทุกคนเชียร์ทีมอะไร Today we have football, guys. Manchester United and Liverpool. In Thailand it's like about 10 at night ประมาณ4 ทุ่ม Which team are you guys on?
เอาสิ เอาสิ วันนี้เราจะไม่นับญาติแฟนคลับลิเวอร์หนึ่งวัน <coughs> เฮ้ย อันนี้ไม่สวย เอ้ย เอ้ย No, I don't like it. There's Liverpool and Manchester United. You guys have to choose. If you're in Liverpool, then you're not with me today. Inter fan, you know duck ไหม You know duck? I wanna eat duck today อะ <laughs> You know duck ไหม Inter fan จะรู้จักเป็ดป่าวะ ทุกคนแบบอยากกินเป็ดเลยอะ <laughs> Just joking นะ Just joking นะ Don't take it serious นะ you guys. Don't take it serious นะ Stop duck, duck. I don't want duck แล้ว เอาตรงปะ หนูไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะทุกคน มันก็เป็นแบบขำๆเนาะ มีเป็นเกม มีแพ้ มีชนะ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ใช่ปะ ถ้าสมมุติว่าลิเวอร์ไป The hell is that? ถ้าลิเวอร์ไปแข่งกับทีมอื่นอะหนูก็เชียร์ลิเวอร์พูล Hey, I don't like it. Oh, phew. Oh no, I don't like it. โอเค ถ้าลิเวอร์แข่งกับทีมอื่นหนูก็เชียร์ลิเวอร์เพราะว่าเป็นทีมอังกฤษแต่พอมันแข่งด้วยกันมันก็เลือกไม่ได้ไง จริงๆมันชอบทั้งสองอันนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้แมนยูก็พูดตรงๆป่ะกำพระดูอะนั่นแหละกำพระดูของจริง แต่คืนนี้เรามาดูด้วยกัน หมายถึงว่าดูพร้อมกันนะไม่ได้ดูด้วยกันนะ I have to say นะ I support Manchester United and Liverpool. I'm not gonna talk in English because getting makes me it's because I'm not gonna talk English because it will make my English worse. So, hey! Oh, freaking hell. Okay. I told my Thai fans that if Manchester United and Liverpool, they have a match, I'm just gonna be on <laughs> Manchester United side. But if Liverpool have a match with another team, I'm on Liverpool side. It's just like a fun game. Don't take it serious นะ หนูก็อยากไว้ผมยาวเหมือนกันเชื่อไหมว่าหนูดูกระจกหนูอยากจะร้องไห้ทุกครั้งที่หนูดูรูปภาพตัวเองตอนที่แบบ <sighs> sensitive ตอนที่ดูรูปภาพตัวเองเมื่อก่อนตอนนี้ผมยาวมันสวยมากเลย แต่มันต้องทำอ่ะ มันต้องทำเพราะมันถ่ายซีรีส์